สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อวานฝนตกไปสองชั่วโมงใช่ไหมคะ วันนี้ ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ ผลพวงจากพายุนะคะ ได้อานิสงส์มา พรำๆนะคะ ผักสดชื่นรอดแล้ว แล้วคนก็สดชื่นด้วย ดีใจที่สุดคือคนรอดแล้วนะคะ หวังว่าผักชีที่เราหว่านไว้วันก่อนจะงอกนะคะ เราหว่านทิ้งไว้เลย ดูเม็ดเขาโผล่กัน นะ หว่านทิ้งไว้เลย วันนี้ไม่ได้เก็บผักส่งลูกค้านะ เดินสำรวจสวนกัน ในช่วงฝนตก ผักบุ้งเขียวขึ้นมาทันที ดูถั่ว ถั่วจากใบที่เหลืองโดนแดดเผาเกือบตุยไปแล้วก็เขียวขึ้นมาเลยค่ะ ดูสภาพ ตอนแรกใบไหม้หมดเลยนะคะ จะตุยอยู่แล้ว ตอนนี้สดชื่นขึ้นมาแล้วค่ะ รอดแล้วรอดแล้วถั่วบอก มะระก็เหมือนกัน ดูโดนแดดเผาแบบว่าเตรียมร่อแร่แล้วก็รอดมาเหมือนกัน มีลูกใหญ่ด้วยตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บมะระกันดีกว่า โอ้ยดีใจ อาทิตย์หน้าอากาศก็เย็นลงด้วยนะคะ เย็นลงจากสี่ สามสิบแปด สี่สิบองศาตอน อาทิตย์นี้ลดลงเหลือ สามสิบห้า สามสิบห้าองศา ดีขึ้นมาหน่อย ตำลึงของเรา หาบวบไป หาบวบไป ไปแกงดีกว่านะคะ เห็นตรงนี้ลูกหนึ่งเจอแล้ว เจอแล้วบวบของเราเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราเอาบวบไปแกง ได้บวบแล้วนะคะ หนึ่งอัน แล้วก็มะระเมื่อกี้ เอาไปอ่อมนะ มะระเมื่อกี้หนึ่งลูกตรงเนี้ย มะระ อืม มาที่สวนกีวีของเรานะคะ ฉ่ำๆกับฝนมากเลย พริกก็สุกแล้ว เดี๋ยวต้องมาเก็บอีกแล้ว ชุ่มฉ่ำกัน ชุ่มฉ่ำกันมากเลยนะคะ โอ้โห มะเขือเรารอดแล้ว พริกเรารอดแล้ว แต่พริกยังมีเพลี้ยอยู่นะคะ ยังไม่มีเวลากำจัดซ้ำอีกรอบหนึ่ง ตอนแรกพากันยืนต้นเหลือง ร่อแร่ร่อแร่นะคะ ตอนนี้ดีขึ้นมาแล้ว ดีขึ้นมาแล้ว ดีขึ้นมาแล้ว พริกรุ่นใหม่ดอกร่วง อันนี้ดอกชุดใหม่ ดอกชุดใหม่น่าจะได้เก็บปลายปลาย กลางกลางเดือนสิบนะ ไปแล้วนะ ลูกรุ่นเก่าเนี่ย สุกรุ่นเนี้ยก็หมดแล้วค่ะ สุกรุ่นเนี้ยเก็บก็หมดก็จะชะงัก มะเขือ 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 มะเขือก็ดกมากนะ มะเขือดกมากเลย จริงๆวันนี้มีเก็บผักส่งลูกค้านะคะ พริกด้วยแต่ว่าฝนตก ก็เลยเลื่อนเป็นพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้จะเก็บผักส่งลูกค้า กีวีของเรา ชมกีวีกันหน่อย โอ้ กีวีดกมากมายมหาศาล กีวี ดูพริก พริกแดงสวยมาก ปีนี้อากาศร้อนจัด แต่ยังไล่คิวลูกค้าไม่ครบเลยนะคะ พริก พริก หนุ่มไม่ค่อยสวยเลย ฝนไม่ค่อยตกแบบมันแคระแคระนะคะ เห็นไหมคะ ลูกไม่ยาวไม่สวย เดี๋ยวรอฝนรอบนี้ก่อน ตะไคร้ ตะไคร้ตัดใบเขาแล้ว ตะไคร้ทยอยตัดส่งลูกค้านะ สดชื่น สดชื่น สดชื่นมากเลย มะละกอ ได้ฝนสักทีนะ มะละกอนะ เธอจะโตทันได้กินไหมเนาะ ฝนตกทุกอย่างดูสดชื่น คนก็สดชื่นรอดแล้ว รอดทั้งผักทั้งคนนะคะ นานมากที่ไม่ ที่ไม่ได้เจอบรรยากาศฝนช่ำๆแบบนี้ อากาศพอดีพอดีแบบนี้ นานจนคิดว่าเมื่อไหร่จะมา ถั่วก็ยังออกดอกสู้ชีวิตอยู่เหมือนเดิม ตรงนี้มีแตง มีแตงขาวนะ แตงไทยขาว อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นหรือสายพันธุ์อะไรนะคะ พอดี โยนเม็ดเขาไว้ตรงนี้แล้วเขาก็งอก อันนี้ไว้เก็บทำพันธุ์นะคะ เหลืองๆแล้ว รออีกนิดนึง โอ้ยสดชื่นขจรของเรา ขจรของเราเริ่มเลื้อยนะขจรนะ ขจรก็ชะงักนะคะ ปีนี้เลื้อยน้อย จริงๆแล้ว จริงๆแล้วขจรเนี่ยเขาจะเลื้อยเก่งนะ แต่ว่า ปีนี้ แรงมากเขา เลื้อยน้อยแล้วก็ออกดอกน้อยมากเลยนะคะ ดอกจงมาจงมานะขจรนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเก็บผักก่อนนะ